องุ่นเจริญผล
สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวเราก็จะพาทุกคนไปสวนองุ่นนะคะ สวนองุ่นเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วนะคะ เป็นที่นิยมกันมากในตอนนี้นะคะ เป็นช่วงที่องุ่นออกลูกเป็นพวงเยอะแยะมากมายนะคะ ช่วงนี้ ก็ที่นี่ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะคะ ที่อยากจะพาทุกคนไปดูด้วยกันนะคะ เราออกเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะคะ เราก็จะมาถึงที่ บ้านแพ้ว จังหวัดนครปฐมนะคะ ก็ขับรถตาม
โอเค
GPS มาได้เลยค่ะ
โอ้
ค่ะ เมื่อมาถึงนะคะเราก็สามารถ
อื ม
ไปหยิบตะกร้า แล้วก็หยิบ กรรไกรนะคะ เพื่อที่จะมาตัดองุ่นไป รับประทานกันได้นะคะ โดย ทุกคนสามารถที่จะเก็บองุ่นได้เองนะคะ เก็บองุ่นเองได้เลย แล้วแต่เราจะเก็บพวงไหนอย่างไรนะคะ เขาก็จะมีพื้นที่ให้เราเดินนะคะ ไปตามร่องนี้เลยนะคะ แต่ละแถวแต่ละแถวแล้วแต่เรานะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเก็บได้นะคะ องุ่นที่เราชอบพวงไหนเราก็เก็บได้ แต่ เมื่อเราเก็บแล้วนะคะ เราได้เท่าไหร่เราก็ต้อง ไปจ่ายตังค์กิโลละ 70 บาทนะคะ
พ่อ
กิโลละ 70 บาท นี่คือบรรยากาศที่อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ เผื่อใครสนใจที่อยากจะมาเที่ยวก็สามารถที่จะ ไปได้นะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ วันเดียวก็กลับได้นะคะ นี่ค่ะ เราสามารถที่จะนั่งเรือนะคะ เขาก็จะมีเรือ ให้เรา เก็บองุ่นนะคะ นั่งไปหรือว่าจะยืนนะคะ เก็บองุ่นได้นะคะ ก็บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ เก็บเองนะคะ เก็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจ่ายตังค์ได้เลยนะคะ ชั่งกิโลแล้วก็จ่ายตังค์ที่ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้องุ่นประมาณ 2 กิโลนะคะ มีมะม่วงและมีน้ำหวานให้เรารับประทานด้วยค่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้เป็นอีกสวนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะพาทุกคนไปซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะคะ ประมาณกิโลหนึ่งได้นะคะ ห่างกันแค่กิโลเดียว ที่นี่เป็นสวนองุ่นที่ชื่อว่าสวนองุ่นของคุณลุงวิรัต
องุ่นทั้งนั้นเลย
เยอะกว่าสวนนั้นอีกนะคะ แต่ว่ายังไม่เป็นที่รู้จักมากนะคะ
องุ่นทั้งนั้นเลย
เราสามารถที่จะเข้าไปชมสวนองุ่นได้เช่นกันนะคะ
มองไปตรงไหนก็มีแต่
สวนองุ่นของคุณลุงวิรัตนะคะ โอ้โห มีลูกดกมากๆเลยนะคะ มีทุกกิ่งเลยนะคะ ลูกตอนนี้กำลังออกดกมากๆ ใครที่
มาชิมก่อนหวานไม่
ไปสวนองุ่นเจริญผลนะคะ อย่าลืมแวะสวนองุ่นของคุณลุงวิรัตนะคะ ที่นี่ก็ ราคาเท่ากันค่ะ ถ้าเก็บเองนะคะ ราคา 70 บาท แต่ถ้าเราไปซื้อที่เขาเก็บแล้วก็จะราคากิโลละ 60 บาทนะคะ โอ้ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ เดินชมกัน แบบว่า มองไปทางไหนก็เจอแต่องุ่นนะคะ ตรงไหนบ้างที่ไม่มีองุ่นไม่มีนะคะ
นี่เลยถ่ายให้พี่น้องได้ดูสวนองุ่นนะคะ องุ่นที่มีคุณภาพองุ่นที่ดีนะคะ มันจะออกผลทุกกิ่งเลยนะคะ ไม่มีสักกิ่งเดียวเลยที่มันจะไม่ออกนะ ดูสิคะเวลามันออกมันก็จะออกเยอะมากเลย สุดลูกหูลูกตานะคะ ทุกกิ่งเลยค่ะ ที่นี่คือสวนองุ่น ของคุณลุงวิรัตนะคะ คุณลุงวิรัตยังไม่ค่อย มีการประชาสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ ซึ่งสวนองุ่นนี้จะติดกับสวนองุ่นเจริญผลนะคะ ซึ่ง ค่อนข้างจะมีคนรู้จักแล้ว แต่สวนอันนี้อยู่ข้างๆกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนรู้จัก เชิญทุกคนเลยนะคะ ที่สนใจอยากจะมาเก็บผลไม้นะคะ ก็เชิญเข้ามาได้นะคะ ที่นี่ ถ้าเราเก็บเองนะคะ ก็จะคิดเป็นกิโลละ 70 แต่ถ้าเรา จะซื้อนะคะ โดยที่เขาเก็บให้เราแล้วก็จากกิโลละ 60 บาทนะคะ เชิญชวนทุกคนนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพจังหวัดนครปฐมนี้เองนะคะ นั่งรถมาจากกรุงเทพประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ 1 ชั่วโมงครึ่ง เท่านั้นเอง
เชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
นี่เลย
เราได้กินองุ่นที่อร่อย
นี่เลย
เจ้าของสวนก็ดีใจนะคะที่เราได้มาอุดหนุนนะคะ
นี่เลย นี่เลยค่ะนี่เลย
ก็เชิญชวนนะคะ และขอบคุณสำหรับทุกคนที่ได้รับชม
นี่คือ ฟาง
แล้วก็
นี่คือยังไม่โตเต็มที่
ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
คนมาน้อยมากนะคะ ยังไม่รู้จักกันมาก เอ้า เมื่อไหร่จะถึงล่ะคะคุณ โอ้โห เก่งมากค่ะ adventure มากค่ะ <laughs> นี่ที่เราตัดมา